นี่เราไม่รู้เรื่องคอมเลยนะเว้ย
เอาหน้ามึงเชื่อกู
สวัสดีครับพี่พี่สองคนมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คอมเครื่องนึง
แล้วพี่มีสเปคไว้ในใจหรือยังครับให้ผมช่วยแนะนำไหม
เอ้ยไม่ต้องรู้
รู้ไม่ต้องมาสอน
น้องอะต้องสั่งเริ่มจากอะไรก่อนวะต่อ
กูก็ไม่รู้กูก็มากับมึงนี่แหละ
น้องตามกู ตัวท็อป
หุยได้เลยครับพี่แล้วตัวท็อปพี่นี่งบเท่าไหร่ดีครับ
แปดพัน
อืมตัวท็อปแปดพันเลยพี่
ใช่ไงแปดพันก็ตัวท็อปอะดิ
ทำไมจะกดราคากันเหรอ
แล้วไอ้ตัวท็อปแปดพันของพี่เนี่ย พี่จะไปใช้งานอะไรครับ
ทั่วไปอะนะ ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยดู YouTube
อย่างกับที่ตัวท็อปเขาเขาใช้กันนะ
มันก็ทำได้หมดแหละ
เอางี้ไหมพี่ ซี พี ยู อ่ะผมแนะนำ เอ เอ็ม ดี เลยพี่ไม่ว่าพี่จะทำงานพี่จะเล่นเกมดูหนัง YouTube เลื่อนไปหมดเลยพี่
เอ เอ็ม ดี มันคืออะไรวะต้า
กูก็ไม่รู้แต่ว่ามันดีแหละมันมีอะไรดีๆนั่นแหละ อะไรดีๆก็ตามนั้นแหละ
เอามานั่นแหละดีๆนั่นน่ะ
งั้นการ์ดจอพี่รับเป็นอะไรดีครับ
ขาดจอ อะไรวะ
กูว่ามันเหมือนพวกการ์ดป้องกันเนี่ยแหละการ์ดป้องกันกันจอแตก
มันก็อะไรก็ได้ที่จอไม่แตกง่ายอ่ะ
จอแตกยาก อืมแล้วงั้นแรมพี่จะรับเป็นเท่าไหร่ดีครับ
แรม แรมอะไรวะต้อ
ว่ามันเหมือนในปฏิทินนั่นแหละ
แรมสิบห้าค่ำเดือนแปด
อ่าอะไรนะครับพี่
สิบห้าค่ำเดือนแปดแรมพี่เนี่ย
ครับครับแล้วเมนบอร์ดพี่เอาแบบไหนดีครับ
โอ้ยพูดมาดูเลยที่มันเหมาะสมกับตัวท็อปของพี่นั่นน่ะ
Power Supply พี่มีรุ่นมาหรือยังครับ
คือ
ตัวปล่อยไฟครับพี่
อ๋อ
อ๋อ ก็เอาตัวท็อปท็อปไปเลย
อ๋อ สามเฟสไปเลยเดี๋ยวเพื่อไฟไม่พอ
แล้วมอนิเตอร์รับเป็นตัวไหนดีครับ
หมอนี้มันถามมากเลยวะเออมอเตอร์ท็อปมันไหม
เอาไปเลยมอเตอร์สามแรงอ่ะเดี๋ยวไฟไม่พอ
เอาให้ไฟกระชากไปเลย
งั้นพี่รอผมสักครู่นะครับ